ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ เช้าวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในวันที่ 4 ของสัปดาห์แล้วค่ะ โอ้โห พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันศุกร์แล้วค่ะ เด็กๆนะคะก็ใกล้หยุด 2 วัน วันเสาร์และวันอาทิตย์แล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นั่นเองค่ะค่ะเด็กๆทำอะไรอยู่เอ่ย เด็กๆตื่นเช้าดูคลิปวิดีโอของคุณครูนัทอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้นะคะนอกจากกิจกรรม BBL แล้วนะคะ คุณครูก็ได้เตรียมกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ได้ร่วมสนุกกันค่ะ และได้ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ามารับใบงานหรือมาส่งใบงานนะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ติดต่อรับใบงานได้ที่คุณครูนัทได้เลยนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มทำกิจกรรมนะคะ เราต้องมาทำกิจกรรมอะไรเอ่ยคะเด็กๆทุกๆเช้าค่ะ กิจกรรม BBL นั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรม BBL วันนี้นะคะคุณครูนัทก็จะพาเด็กๆค่ะ มาออกกำลังกายสมองนะคะ ขยับกายนะคะ ขยายสมองกันยามเช้าเพื่อเป็นการนะคะเริ่มต้นวันที่ดีนั่นเองค่ะ เมื่อต้นคลิปนะคะคุณครูก็ได้ร้องเพลงและทำท่าประกอบไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะคุณครูนัทจะพาเด็กๆค่ะนำเพลงที่คุณครูนัทร้องนะคะ เมื่อสักครู่เลยนะคะมาทำกิจกรรม BBL ค่ะ กิจกรรม BBL วันนี้ง่ายดายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสลับมือค่ะ ข้างหนึ่งกำข้างหนึ่งแบนะคะ แบบนี้ค่ะ ช้าๆประกอบเพลงนะคะ เพลงที่เราใช้ประกอบก็คือเจ้านอนนั่นเองค่ะ ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรม BBL พร้อมๆกันเลยค่ะ ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไป บนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบ กระดึบ กระดึบดึบดึบ เป็นยังไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเพียงแค่เรานะคะข้างหนึ่งกำข้างหนึ่งแบสลับกันไปค่ะถ้าใครยังทำไม่ได้นะคะยังไม่ต้องร้องเพลงประกอบไปก็ได้นะคะสามารถฝึกทำท่าตามคุณครูนับก็ได้นะคะเพียงแค่เด็กๆนะคะทบทวนนะคะการทำกิจกรรม BBL นะคะทุกๆครั้งนะคะเด็กๆก็จะสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างง่ายดายเลยค่ะแถมเด็กๆนะคะก็ยังสามารถฝึกการจดจำแยกแยะสิ่งต่างๆรอบๆตัวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรม BBL วันนี้นะคะก็จบลงเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มเรียนรู้นะคะในกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย